สวัสดีค่ะ วันนี้ได้ตำปูปลาร้าแกมกับปลาเผาค่ะ นี่ แล้วก็มี ผักกาดดองแล้วก็แคบหมู
เล็บหมู
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
น้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
โอเคค่ะ อ่าคำนี้เดี๋ยวให้ ให้คนสวยก่อนนะคะ อ่าค่ะนี่ มาค่ะ พี่น้องแซ่บๆน้ำกันค่ะ อืมชิมก่อน
โอ้ ได้มากเลย
อืมชิมก่อน
มันใหญ่มากเลยแม่
อืม
แม่ใหญ่มาก
แซ่บ อืม
แม่ดูดูอ้วนเลย
ค่ะค่ะ
อ้วนมาก
กินกับผักกาดดองค่ะ อืม
พอ
มาพี่น้อง อืม
สิบวัน
อืม
อร่อย
ปลาเผา อืม ใส่นี่ ใส่ปลาลงไป อืมส้มตำค่ะ ผักกาดดอง อืมคำใหญ่ๆค่ะ มา อืม อืม
แม่ดู
อืม
แม่อยากกินจับขนมจีนนะ ได้แค่นี้เอง ใหญ่มาก
อืมแมงวัน
ว้าว ใหญ่มาก
อืม อืม ยำแคบหมูค่ะ อืม อืม อร่อยไหมคะ อืม
กินจ๊บจ๊บจ๊บ
กับส้มตำ อืม อืม
โอ้ พาไก่มันเฉยเลย
อืม
ผักเข้าจมูก แม่เมื่อกี้ผักเข้าจมูก
ขอให้จมูกแล้วค่ะ อืม น้ำมันกระไรพี่น้อง
ดูนี่ แม่ดูนี่
ขาขา อืมเก่งจังเลย
โอ้เห็น ไม่มีอะไรกินเด็ก
อืม
เหนื่อยแต่รอได้นะ เออเจ็บอ่ะ
อืม
อร่อย
อืมเก่งมากเลยค่ะ อืม <laughs> นี่มากับคนสวยค่ะ
แม่ดูนี่
อืมเก่งมากค่ะ
พ่อยิงไก่นี้
อืม เข้ากันค่ะ เออส้มตำกับผักกาดดองอืม อืมแมงวันก็ได้
นี่แม่ดูนี่
อืม
แม่ดูนี่แม่ดูนี่
ค่ะ โอ้
โอ้
ปลาตกอืมจับปะ อ้ำ
แม่อีหลี
อืมจับอีหลีโป้ง เยี่ยม
แม่อีหลีแหละ
อืมจับอีหลีแหละ
อ่าโอ้
เอา ปลาตก